ปลากดแม่ไข่ เป่าไฟเร่งไฟก่อน ใส่เบิดเลยนี่ มาครับพี่น้องบาทที่นี่ รอบนี้เสนอเมนู หมกหม้อปลากดครับ เครื่องเฮาที่เตรียมไว้ก็สิมี หัวสิงไคหอมแดงแล้วก็พริกแห้ง อันนี้ส่วนอันนี้ก็คือผักอีตูนะครับ เดี๋ยวเราสิทำการตำเครื่องเพื่อที่จะหมกหม้อปลากดนะครับ บาดแรกก็จะเอาบักพริกกับ หัวสิงไคลงไปก่อนนะครับ ส่วนว่าหอมแดงนั่น ต้องค่อยตำทีหลัง แต่ว่าตอนนี้ แสบตา แสบตาย้อนหอมแดงนี่แหละ เราต้องตำให้แหลกๆครับ พูดอะพูดอะ ต้องอารมณ์ดี กับข้าวมันยังแซ่บ บ่แล้วง่ายดอก พอเครื่องได้ที่จักหน่อยหนึ่งเราก็เอาหอมลงครับเริ่มตำหอมบัด ตำหยาบๆอู้ มันฟง ตำพอแต่มันแตกสิก็ได้ครับหอม เสร็จครับ นี่ครับเราก็สิได้ประมาณนี้นะพี่น้อง ให้ตำประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ไปทำการคั่วกันเลยนะครับโอ้หมกหมกหมก ใส่เครื่องที่เราตำลงไปครับ นี่ แล้วก็ทำการ จุดเกาแก๊สโอ้เตาแก๊ส แล้วก็ น้ำล้างครก สวบลงไป มาที่นี่ต้องทาให้น้ำมันเดือดครับเราจึงค่อยเอาปลาลงนะครับ ปิดฝาไว้ซะเกิน เงียบเข้าให้ ไหนมันเดือดได้ยังว้าวฟดอกแล้วพี่น้อง น้ำเดือดแล้วครับ เดี๋ยวเราเอาปลาลงกันครับ เอาปลาลงไปนะครับ ปลากดแม่ไข่ เราจะเฮ็ดปลามันสุกซะเกิน เรายังสิทำการปรุงในว่าต่อไป นี่ นี่ครับปลาที่เอาลงไปแล้วนะครับ อาทิตย์นี้เขาก็จะปิดฝาหม้อไว้ให้ปลามันสุกก่อนครับ เป่าไฟเร่งไฟก่อน ระหว่างที่รอปลาสุก เราก็ต้องหากิจกรรมเฮ็ดครับ กิจกรรมของเราก็คือ การ ดมผักอีตู เดี๋ยวรอให้ปลาสุกครับพี่น้อง เอาละครับตอนนี้ปลาเราได้สุกได้เปียแล้วนะครับ ลดไฟลงจะหน่อยครับเราจะทำการปรุงรสนะครับ ขั้นตอนแรกก็สิใส่ แนวนัวก่อนเลย เกียร์ ใส่เกียร์ลงไปนะครับ แล้วก็ผงนัว หนึ่ง สอง สาม ใส่น้อยๆนะอย่าใส่หลาย ใส่หลายเติบไม่ได้นะหัวจะหลก แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ นำลงไป เอาละปิดท้ายด้วยปลาร้าครับ น้ำปลาแหลกนะครับ อืม อืมหยอดลงสมองยานมันบ่นัวนะ ที่เดียวเลยเด่น คือขาดไปได้เลย ขันมกขันว่าพื้นมกหมอน ที่ขาดปลาแดกบ่ได้ เดี๋ยวปิดฝาไว้ให้มันเดือดจังหน่อยหนึ่งจะค่อยมาซีมมึงครับ เอาละครับพี่น้องครับปัดที่เนี่ย เครื่องปรุงนาทีละลายแล้วเดี๋ยวมาทำการซีมกันนะครับ ถ้าซิมท่านี่บ่คัก มันต้องท่านี้ อืม แซ่บ ปิดท้ายด้วย ผักอีตูครับ ใส่ลงไปเลย ใส่เบิดเลยนี่ เป็นไงล่ะใส่มาจานข่อยแล้วก็ปิดฝาไว้ให้ผักอีตูเฮายุบครับ ปั๊บ ครับ หลังจากที่ใส่ผักอีตูแล้วโอ้โหเบิ่งโลดฝุ่นปวดอกอวกอกอวกอกอวก เรียบร้อยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผู้บ่าวเคนำแหน่ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้ามาพบกันใหม่ว่าผู้บ่าวเคสิได้หยัง เฮ็ดสู่เบิ่งเฮ็ดสู่เฮาพี่น้องเฮากินให้ว่าต่อไป แต่ว่าตอนนี้หอมแห้ง คลิปนี้ไปนี่ปาแล้วครับสำบายดีสวัสดีครับ เฮ้ยอินเสิร์ต หมกหม้อปลากด หอมห่วยห่วย โดยเชฟเค หมกปลากดบายเชฟเค